สวัสดีค่ะ กลับมา พบกับภาษาไทย 7 นาทีกับครูหยกอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่ ครูหยกจะมาสอนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยถือว่าเป็นการอ่านพื้นฐาน เป็นการอ่านสำคัญที่นักเรียนทุกคนเนี่ยควรที่จะทำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น ต้นทางของการเข้าใจเนื้อหา แล้วก็สามารถที่จะ นำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆต่อไปได้ค่ะ ทีนี้ก่อนจะไปรู้จักวิธีการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เรามารู้จักความหมายก่อน อันดับแรกนะคะ ใจความสำคัญนี่หมายถึงอะไร หมายถึงนะคะ เนื้อหาใจความที่มันสำคัญนะคะ เป็นเนื้อหาที่เด่นที่สุดในย่อหน้า คือย่อหน้าหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบด้วยข้อความที่ยาวใช่ไหมคะนักเรียน ใจความสำคัญเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญและเด่นที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถ ครอบคลุมเนื้อหา ประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นได้นะคะ ต่อมานะคะ รู้จักกับคำว่าใจความรองหรือว่าพลความนะคะ พลความนี่หมายถึงใจความที่เป็นส่วนขยายใจความสำคัญอีกทีนึงนะคะ มันเป็นการสนับสนุนใจความสำคัญเนี่ยให้มันเด่นชัดชัดเจนโดดเด่นขึ้นมา มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการให้รายละเอียดนะคะ การยกตัวอย่างหรือว่าการเปรียบเทียบก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยมันจึงหมายถึงการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะ ที่ผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าเนี่ยจะมีประโยคใจความสำคัญเนี่ยเพียงแค่ประโยคเดียวนะคะ หรืออย่างมากก็ไม่เกิน2ประโยคค่ะ นอกนั้นมันจะเป็นส่วนขยายหมดเลยค่ะ ทีนี้หลักในการอ่านจับใจความสำคัญมีอะไรบ้าง ไปดูทีละข้อนะคะ อันดับแรกข้อที่1นะคะ ต้องตั้งจุดมุ่งหมายการอ่านให้ชัดเจนค่ะ การที่ เราจะรู้ว่าใจความสำคัญของเรื่องเป็นยังไงเนี่ย เราควรจะตั้งจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าเราอ่านเรื่องนี้นะคะ ต้องการอะไรนะคะ เพื่อเราจะได้หาใจความสำคัญเจอได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ อ่านเรื่องราวอย่าง คร่าวๆพอเข้าใจแล้วก็เก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าไว้ อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราอ่านเนื้อหาที่เป็นข้อความที่ยาวนะคะ ก็ควรจะเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้านะคะ จดหรือว่าโน้ตไว้ก็ได้ค่ะ 3นะคะ เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนสามารถ อ่านแล้วก็ตอบคำถามที่ตั้งขึ้นมาเหล่านี้ได้ ก็แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจเนื้อหาจับใจความสำคัญได้นะคะ ต่อมาข้อ 4 นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงด้วยสำนวนของตนเองนะคะ ย้ำว่าสำนวนของตนเองนะคะ ก็คือเขียนเป็นภาษาของเราเอง เพื่อแสดงความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่การตัดแปะข้อความนะ นักเรียนของครูหยกหลายคนเนี่ยใช้วิธีการตัดแปะข้อความที่ครูหยกให้อ่านนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดนะคะ ต้องเรียบเรียงเป็นสำนวนของตัวเองนะคะ ถึงจะ ถือได้ว่าเข้าใจเนื้อหาแล้วก็จับใจความสำคัญได้ค่ะ ทีนี้การพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญที่จริงในแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันมักจะมีการวางใจความสำคัญไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างไปดูกันนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ประโยคใจความสำคัญเนี่ยอยู่ตอนต้นของย่อหน้าก็คือเปิดมาปุ๊บ เป็นประโยคใจความสำคัญเลย นอกนั้นก็แบบขยาย ใจความสำคัญนี้นะคะ ตำแหน่งที่2ก็คือประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนกลางของย่อหน้าก็คือมีการเกริ่นมาก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นใจความสำคัญนะคะ แล้วก็มีการอธิบายใจความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาตำแหน่งที่3นะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้าก็คือ อธิบายมาก่อนนะคะ แล้วก็มาสรุปเป็นใจความสำคัญตอนท้ายนะคะ ต่อมาตำแหน่งที่4เนี่ยอยู่ทั้งตอนต้นแล้วก็ตอนท้ายนะคะ ก็คือ เปิดมาเป็นใจความสำคัญอธิบายนะคะ แล้วก็สรุปนะคะ เป็นใจความสำคัญค่ะ และข้อ 5 วิธีการที่ยากที่สุดที่ครูรู้สึกว่านักเรียนครูนี่ทำได้ยากก็คืออ่านแล้วก็สรุปขึ้นเองนะคะ ก็คืออ่านทั้งย่อหน้าคือมันไม่ได้มีบอก เป็นประโยคใจความสำคัญที่แสดงนะคะ แต่ต้องอ่านแล้วก็สรุปเอานะคะ ซึ่งนะคะการอ่านแล้วก็สรุปใจความสำคัญเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะต้องรู้จัก การตั้งคำถามเพื่อหาสาระสำคัญของเรื่องนะคะ มันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถตั้งจุดประสงค์การอ่านได้ แล้วก็เกิดความเข้าใจเรื่อง สามารถสรุปสาระสำคัญของเรื่องได้นะคะ คำถามก็คือคำถามทั่วไปเลยก็คือ ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร แล้วก็ทำไมนะคะ นักเรียนนะคะสามารถที่จะ ตั้งคำถามได้เยอะนะคะ ยิ่งเรื่องยาวคำถามที่เรายิ่งตั้งได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าการตั้งคำถามเนี่ย ไม่ควรที่จะ เกินขอบเขต สิ่งที่เราต้องการที่จะอ่านนะคะ ที่เราตั้งจุดมุ่งหมายไว้เนี่ย ควรตั้งคำถามให้มันอยู่ในขอบเขตของ ความต้องการใจความสำคัญของเรานะคะ ทีนี้มาลองทำกันดูค่ะ ให้นักเรียนอ่านประโยคนี้นะคะ แล้วก็หาว่าใจความสำคัญอยู่ ตำแหน่งไหนนะคะ เอากดหยุดคลิปไว้ค่ะ แล้วครูหยกจะเฉลยนะคะ โอเคค่ะ ครูหยกจะมาเฉลยข้อความนี้นะคะ ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เส้นเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว รู้แล้วใช่ไหมคะ ใจความสำคัญก็คือ ความเครียดเป็นตัวการให้แก่เร็วนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกยินดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูหยกก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย